สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ คลิปนี้อยู่ที่หวยรัฐบาลนะครับวันที่สิบหกมีนาคม มาสุดด้วยกันนะครับ เด่นบนล่างสองตัวบนล่างสามตัวโต๊ด เด่นบนกับเด่นล่าง ผลงวดที่ผ่านมาวันที่หนึ่งมีนา บนออกแปดเก้าสี่ล่างห้าสี่ สูตรที่เราให้ไว้นะครับหลุดทุกสูตรนะครับก็มาเจาะกันใหม่นะครับในงวดนี้ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า มาเริ่มกันที่เด่นบนนะครับทุกสูตรในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่ เด่นบนนะครับเข้ามาแล้วด้วยกันสิบสอง จากสูตรนี้นะครับ มาดูสถิติกันนะครับงวดที่หนึ่งถึงสิบ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ สูตรใหม่ก็เป็นสถิติใหม่นะครับ เด่นบน เลขแปดเลขหนึ่งเลข ต่อไปเป็นเด่นล่าง เข้ามาด้วยกันเก้างวดนะครับสูตรนี้ เข้าครบทั้งสองหลักอยู่สองงวดนะ เด่นล่าง เลขสี่เลขหกเลขเจ็ด เด่นบนล่าง เข้ามาด้วยกันสามสิบสี่งวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง เด่นบนล่าง เลขสามเลขสี่เลขแปด สรุปเลขเด่นนะครับ เด่นบนแปดหนึ่งหก เด่นล่างสี่หกเจ็ด เด่นบนล่าง สามสี่แปด ก็จะใช้เลขแปดนะครับจัดชุดวัดใจ สองตัวบนใช้เลขสี่จัดชุดวัดใจของสองตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง เข้ามาด้วยกันสามงวดนะครับสูตรนี้ สิบบนบวกสิบบนบวกศูนย์ บวกหนึ่งบวกสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง แปดเก้าสามสี่ห้าหก นำทั้งหกเลขนะครับมาวินจะเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองนะครับเป็นชุดเด่นสีขาวเป็นชุดหลอกชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ชุดวัดใจสองตัวบนก็จะมีสามแปด สี่แปด ห้าแปด หกแปด แปดเก้า หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งแปด ต่อไปเป็นสองตัวล่างนะ ชุดวัดใจสองตัวล่างนะครับสามสี่ สี่ห้า สี่หก สี่แปด สี่เก้า สี่เจ็ดแล้วก็หกเจ็ด กันเบิ้ลนะครับ ล่างเป็นสี่สี่ หกหก เจ็ดเจ็ด บนเมื่อกี้ลืมบอกนะครับบนจะเป็นแปดแปด หนึ่งหนึ่ง หกหก ขอฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง เด่นสามตัวบนนะครับ สูตรใหม่นะครับเข้ามาด้วยกันสามงวด มีเบิ้ลมีหามนะครับถึงสองงวดนะครับเราไม่ใช้นะครับเบิ้ลหาม หนึ่งห้าหกเจ็ดแปด นำทั้งห้าเลขนะครับมาวินกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้สามตัวโต๊ดทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าแปด หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกแปด หนึ่งเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ด ห้าหกแปด ห้าเจ็ดแปด แล้วก็หกเจ็ดแปดนะครับสิบชุดนะครับสามตัวโต๊ด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับหวยรัฐบาลนะครับสิบหกมีนาคม ก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมี ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับก็ติดตามช่องของเราไปได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน ก็มีแนวทางมาแบ่งปันกันนะครับทุกงวดฟรีๆเน้นๆก็เป็นหวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนาก็มีทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ฮานอยมีทุกวันนะครับมีสองฮานอยพิเศษกับปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ